พ่อวงกะสิเข้าไปตลาดเซโนซะก่อนพี่น้อง เข้าไป อ่าซื้ออาหารการกินอ่าจ่ายตลาดพี่น้อง อ่าแต่ก็ยังบ่ทันรู้ว่าสิได้หยังมื้อนี้นะ พ่อวงกะสิเข้าไป อ่าทางในเบิ่งสัก อ่า ภาคส่วนที่ขาย
กินไม่เด้อค่ะหาพันเด้อมาหาพัน
มีกินปลาอาหาร <laughs> กินหมู ตลาดสดตลาดสดพี่น้อง
ที่ทราบว่าเป็นแนวนั้น
นะ
อารุณในเจ้าชิมหาไปขายปูดเช้าเลย
เออ สิบห้าพัน
เออ ปูดเช้าแต่เช้าหาเนี่ยอันเดียวเราสิลดให้
จากโตสี่โต
เออมันสามกำผู้ใดอ้าย
<laughs> โอ้ย
มันตัวใหญ่ สามกำเช้า
นะ มา เดี๋ยวไปป่น
เออ
อืมมาเห็นมาข้อเลยพี่น้อง ซื้อมาลูกสาวกิน
เออ ก่อว่า พ่อมาก็
มาข้อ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 สวรรณเขตเด้อผมเป็นมาข้อเสียงขวางได้ดิพี่น้อง <laughs> มาข้อข้อกินสม
ขอกินศพ
เออ
โดย
เอาบะซ้อนถุงก็ได้ดอก
โดยโดย
เออประหยัดไว้ให้แม่ค้าหน่อย
โดย พ่อบ้านเฮา
เออ มันสิมีมาข้อเสียงขวางต่างหากได้
โดย
เออผักแนวอื่นบ่มีผักห่มผักหยังบ่มี
ประคมบ่มีสองมือสามมือแล้วบ่มีประคม
เออ
มีแต่ผักนอก
อืม นะเอาผักนอกนำอีกนะ
โดยโดย จะกองพอ
เอากล่องหนึง
ผักนอกบ้านเฮาน้อยๆนี่นะ
อืมผักกอกอืมผักนอกในนา
โดยผักนอก
อ่า
เออ
อ๋อ นางนางงัวหรือนางควายนี่นะ
หนังคุ้ยเพิ่นซื้อน้ำเฮาอยู่ดอกคันเพิ่นมานะ
เอ
แต่เพิ่นใส่มาแล้วซื้อน้ำเฮาโลด
อ อืม
สาวพันเพิ่นซื้อแต่เก่าสามหมัด
อืม อ่ะ
เพิ่นมาแล้วเพิ่นซื้อโลดเต็งกินแต่ไก่แต่เป็ดเพิ่นว่าเยอะว่ะเพิ่นมีเป็ดมีไก่เพิ่นก็กินเป็ดกินไก่แล้ว
<laughs> เออผักห่มผักห่มขายได้นะ
เด้พอพอมันหาพันมาเลือกโลด
เออ มันห้าพันบนนะ
อ๋อมันง่ายนะจับมันก่อนสี่พันก็ได้ไป
เอ้ย
เด้
ออนไลน์แท้ผักห่มแดงนี่ดิ
เอ้ยคือการเลือกโลด
เออ
เอาใช้คนละอันละ สามบ่
อืมมาเอามัดหนึ่ง
เอาห้าพันเลยนั่นแหละ
สี่พันนะ สี่พันนะ
ฮะ
หาซื้อผักห่มผักนอกเมื่อเฮ็ดซุปผักพี่น้อง
สุดพักบ่
ผักหอมก็ได้แล้ว
อืม
นะเข้าไปทาง ปลาดุกปลา เข้ามันทางภาคส่วนปลาพี่เมืองกันพี่น้อง มี ปลาปลาเรื่องอะไรปลาดุก เอ่อเห็นอะไรแบบนี้
ปลาบ่
ปลาขายเท่าใดปลาดุกนะ
โลสามสิบ
เออสามสิบ
เอาจากนอ
อ่ะโลนึงเติมเลยนะ
เจ้าเจ้าเต็มแล้วสามสิบเต็ม
เออมันซื้อนี่แหละ
เต็มครึ่งก็แล้วสามสิบนะ
ซื้อไปป่นไปเจียวนะไปปิ้ง ก็มีปลานิลแน่ที่เป็นผ่าเนี่ยก็มีปลาโค
นะ แล้วตื่นกันหน่อยก็ไม่ ผมพ่อคน
อ่าซื้อปลาดุกปลาดุกเออออกแล้ว แบบนี้แหละพี่น้องตลาดบ้านเฮากะ เออคึกคัก <laughs> คน ไปไปมามาหลาย ช่วงนี้กะ เป็นช่วงที่โควิดกะ จางหายและก็เฮ็ดให้คนมาซื้อมาขายกะหลายพี่น้อง บางคนก็ซื้อไปเฮ็ดอยู่ให้กินลงให้ลงนา อ่าบางคนก็แล้วละ <laughs> แม่ค้าเอิ้นใส่ <laughs> ว่าระวังเต้นสะดุดเด้อว่าซั่นเด้ เออ กะจีนมกะจีนมก้อนหนึ่ง
เอาก้อนสี่ก้อนเจ็ด
อ่าสี่พันนี่แหละ
มาก็พาจ้า
ผู้เดียว
เดี๋ยวมา
เอ่อบ่บ่ได้มา เราย่างมาฝนตกเนี่ย
ได้อย่างมา
<laughs> บ่
เออจะขี่รถ
ขี่รถ แต่ว่าฝนตกมาบ่ได้น้องตูนนะฮะ
ได้ยังมากิน
เออนี่แหละได้อย่างในได้ผักได้ปลาได้กบได้ปลาดุกพัน ปลาดุกพัน แล้วก็ ผักในมาข้อเนี่ยเอาไปให้น้องตู่กิน เออเพิ่น มัก
ได้เลยเด้อ
ส้ม ใส่หัวอาหารเข้าไป
ไม่ข่าวก็พา โลโลหนึ่งสิบห้า เอาบ้า ได้ถูกใคร
อาหารเข้าไป <laughs> อย่างละสิบพัน
เอาอาหาร
ใส่เกลือไก่น้อยเนาะ
โอ้ย
อืมได้ละ
ไม่ยังไงล่ะ
เข้าไปหัวอาหาร
เอาอาหาร เอามา ขอบใจพอเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่าเต็มมือเลยพี่น้องเอ้ย <laughs> เต็มกำมือแล้วกลับก่อนบัดนี้นะ อ่ากำออกไปบัดนี้นะพี่น้องเอ้ย ทางข้างนอกนี่ก็สลายก็จะแม่นกระเจ้าขายหมากไม้ เป็น กล้วยเป็นอ้อยเป็น หมากส้มโอแล้วก็ มีหมาก มันแก้วมันด่าง ข้างนอกนี่ก็มี ขายเบี้ยไม้พี่น้อง ไม้ลาย ไม้ไผ่ไม้หมากมีหมากม่วง ดอกไม้พร้อม อ่าฮอดละฮอดรถละพี่น้อง นี่มาฮอดรถละ เครื่องของก็ได้หลายสิ่งหลายอย่างพี่น้อง ได้ทั้งอาหารไก่ได้ทั้ง อาหารคนมาสั่นซะ <laughs> มีกบมีปลามี หนังเค็มมีหมาก อันนี้มันหมากหมากข้อพี่น้อง หมากข้อเอาไป ให้น้องตู้เพิ่นอยาก เพราะว่าการขับถ่ายของเพิ่น บ่สะดวกก็เลยว่า ซื้อหมากส้มนี่ไปให้กิน อ้าวเหมือนก่อนเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้นะ นะเครื่องของก็ได้ละบัดนี้ก็สิได้กลับคืนบ้าน ซะก่อนพี่น้อง อ่าสำหรับคลิปนี้ น้องตู่พ่อวงขอลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ทุกทุกท่าน ที่ให้เกียรติติดตาม อ่าขอบใจนำทุกไลค์ทุกเม่นที่ให้กำลังใจให้ ใจให้แก่น้องตู่พ่อวงมาด้วยดีตลอดเนาะขอบใจหลายๆพี่น้องพบกันในคลิปต่อไปสบายดี บ๊ายบาย